ดูได้
รุ่นนี้เลยครับ เสียงหนามากนะครับสำหรับเนื้อเบสเนื้อกลาง เนื้อแหลมที่คมชัดนะครับ หลายๆคนนะครับไปซื้อ Soundcraft รุ่นใหม่มานะครับ ที่ทำในจีนแล้วเนี่ยเสียงไม่ได้แบบนี้นะครับ นี่เลยอังกฤษแท้ๆต้องรุ่นแบบนี้เลยนะครับ Soundcraft ตัวนี้เป็น F1 Feeder 114.2 ครับ โอ้โห สไลด์นี่ใหม่ทุกตัว ยกให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใครที่ฟังเนื้อเบสแน่นๆนะครับ Soundcraft ไม่ผิดหวังครับ แล้วก็ทำในอังกฤษนะครับ เรารับประกันให้คุณ 3 เดือน พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาที่นี่จบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราทำเหมือนเราใช้เอง เราต้องการความจบนะครับ สนใจติดต่อโทร 0823292891 ครับ